นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ทางน้อยพาชมวัวลาน ซึ่งอยู่ตรงนี้นะมีกี่ตัวนะน้อยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่ง
13 ตัวครับ
13 ตัวมีกี่รุ่น
4 รุ่นฮะ
4 รุ่นเนาะ
จิ๋วเล็กกลางใหญ่
เล็กกลางใหญ่นะครับ
วัวใหญ่ละ2 ตัวเลยว่ะ อันนี้เนาะ
เล็กกลางใหญ่
น้อยมาแล้วนี่รุ่นจิ๋ว
นะครับ รุ่นจิ๋วนะ เนี่ยรุ่นจิ๋วก็เนี่ยรุ่นจิ๋วที่มาได้มาหลังสุดเนี่ยนะพวกนี้เนาะ
นี่
เดี๋ยวไปชมตัว ไปดูที่เด็ดก่อนก็ได้ดูทาง ที่ว่าสร้างชื่อก่อน ขุนพันธ์นะ
โน่นเลย
ขุนพันธ์นะที่บอกว่า คนรู้จัก ทีมงานสามัคคีขยี้ใบ
ใช่ใช่
นะ อย่างที่คุยกับทางน้อยเขาบอกว่าสามัคคีขยี้ใบนี่ก็เพิ่งมีประมาณปีกว่าๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ปีกว่าเพิ่งตั้งมา นี่แหละครับขุนพันธ์นะครับเนี่ยขุนพันธ์
นี่เดี๋ยวนี้คุณพัน
เนี่ยตัวนี้นะครับ ขุนพันธ์นี่เป็นรุ่นใหญ่รุ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
นใหญ่เนาะ นี่แหละครับตัวสร้างชื่อเดี๋ยว ให้ทางน้อยเล่าประวัติขุนพันธ์ด้วยขุนพันธ์นี่ฟังอีกรอบหนึ่งเป็นยังไงบ้างเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
นี่ เก่งบ้านนอกครับเนี่ย
อันนี้บานนอกเนาะ เก่งบานนอก
นี่ ไปชนะบ้านกุมมาเนี่ย
ชนะที่บ้านกลุ่มมาเนาะนานยังเนี่ยที่ว่าชนะมาเนี่ย
ยังไม่ถึงปีดิ
เป็นไฟสุดท้ายหรือเป็นไฟล่าสุดหรือไป
ไฟก่อนไฟก่อนล่าสุด
ก่อนที่ก่อนจะสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ก่อน
ปลาเขาไอ เป็นวัวที่ไหน ลูกเป็นวัวจากไหนตัวนี้
ตัวนี้ลูกเกิดหนองยะป้องเนี่ยครับ
ลูกเกิดหนองยะป้องเนาะ
ลูกเกิดหนองยะป้อง หมู่บ้านหนองลีเนี่ย
น้องหมู่บ้านหนองลีเนี่ยเนาะ
ครับ
ได้มานานยังมาอยู่กับน้อยนี่อยู่นานยัง
ก็ปีฟ้า
ปีกว่าเนาะ
ครับ
บานนอกไปกี่ไฟแล้วประมาณกี่ไฟ
ผมพูดมา5 ไฟ
5 ไฟ
แพ้2ชนะ3
แพ้2ชนะ3สนามล่าสุดนี่นานยัง
ล่าสุดผูกนอกยามา
ล่าสุดเลยเนี่ย อย่ามาเนาะ
100 รอบยามา
ไม่ก็ ที่สนามไหน
ไอ้หนองจิก
หนองจิกเนาะประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็ไม่นานนะแล้วก็มาทำรองชนะที่หนองจิก
อ๋อ
ล่าสุดเลยแล้วก็หยุดมาเนี่ย
อ๋อ ล่าสุดคือทำรองกันอ่ะ
ทำรองล่าสุดเพื่อนชนะมา70 รอบ
ตัวนี้คืออย่างที่บอกว่าอยาก ทางน้อยอยากทางน้อยอยากจะเอาวางบานอกบาในแล้วแต่อารมณ์เลย
แล้วแต่ลม
แล้วแต่อารมณ์
ได้ทุกช่อง
<laughs> ได้ทุกช่อง
เดินเกียร์ก็ได้นะ
เดินเกียร์ก็ได้
เดินเกียร์ก็ได้
บางพวกฐานเนี่ยได้ทุกช่องเหมือนกันใช่ไหม
ได้ทุกช่องเลย
ได้ทุกช่องเลยเนาะ แล้วแต่ว่าจะไปวางตรงไหนอ่ะตามอารมณ์เลย
ใช่ใช่
นี่นะครับ
ก็ถือว่า
ตัว
ดีตัวหนึ่งแหละ
ทีตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ครับขุนพันธ์นะครับตัวแรกที่ตั้งชื่ออ่ะมี ตัวต่อไปตัวนี้เลยก็ได้ไล่กันเลย
ไอ้ตัวนี้เขียวขยี้ใบ
นี่เขียวขยี้ใบนะครับนี่ขยี้ใบ
ตัวนี้ผม
อันนี้บาทไหนขยี้ใบขยี้ใบนี่บาทไหนเนี่ย
เพิ่งซื้อมาไม่นาน มาลองครับมาลอง
บาทรองใช่ไหม
ครับ
เป็นไงบ้างเป็นวัวที่ไหน
เอ้ยตัวนี้มาจากเมืองกาญนะ
วัวเมืองกาญเนาะ
ครับผม
ได้มานานนะครับเนี่ย
3 เดือนได้ไหม
อ๋อก็ไม่นานเนี่ยเนาะ
ไม่นานไม่นานตัวนี้ไม่นาน
ไม่นานเลยนะครับ 3 เดือน
ประมาณ3 เดือน
3 เดือนเห็นบอกว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่กัน
ก็ซื้อมาหลายตังค์อยู่นะ
หลายตังค์อยู่เนาะ
แสนกว่าแสนกว่า
แพงที่สุดในจำนวนนี้เนาะ
แพงกว่าเพื่อน
แพงเพื่อนเลย
ซื้อแพงที่สุดตัวนี้
3 เดือนนี่ลงไปกี่ไฟต์แล้วกี่ครั้งละ
ทำลองลานจริงไฟเดียว
ไฟต์หนึ่งชนะไปเลยเนาะ
ชนะมา
ชนะมานะนอกนั้นก็ ไม่ได้วาง
ยังเลย
ยังไม่ได้วางคานพวกนี้ไม่ได้วางอย่างอื่นเลย
ยังเลยยังเลย
ก็มีวางบาลองชนะมาเนาะ
ครับ
สนามต่อไปนี่ มีโอกาสไหมที่จะได้ลง
ก็ ต้องลงอยู่แล้ว
สดไหมตอนนี้คิดว่าสดไหมตอนนี้
สดสดสดตัวนี้สด
สดใช่ไหม
ได้ลงแน่นอน
นี่แหละครับ
เดี๋ยวให้เล่นได้ก่อน
เล่นได้นี่ก็ได้เลยนะจัดไปขยี้ใบนะครับเนี่ยตัวต่อไปตัวนี้
ไอ้นี่กำไรใหญ่
นี่แหละครับกำไรใหญ่
นี่ตัวนี้ซื้อมาตั้งรุ่นวัวจิ๋ว
ตั้งแต่จิ๋วเลยใช่ไหม
ตั้งแต่จิ๋วเลย
วัวที่ไหนตัวนี้ที่ไอ้กำไรใหญ่วัวที่ไหน
ตัวนี้ลูกเกิดไอ้ราชบุรี
ราชบุรีเนาะ
มา
ได้มานานยัง
ตัวนี้ก็2 ปี 2 ปีกว่าแล้วนะเนี่ย
2 ปีกว่าเนาะ
2 ปีกว่าแล้วตัวนี้
เป็นไงบ้างเขาถนัดบ่าไหนตัวนี้
ทุกช่องพี่
ทุกช่องเหมือนกัน
ทุกช่อง นอกได้ได้ทุกช่องอ่ะใส่ได้ทุกที่
ได้ทุกช่อง บางประจำนี่ช่องไหนเอางี้ป่ะ
บาร์สาม
บางประจำนี่คือบาสามดีเลยเนาะ ตัวนี้ถ้าบาสามบารองตัวไหนในนี้ มีไหม
ได้หมด
วางได้หมดเลยเขาประกบได้ทุกตัวเลยก็เถอะ
ได้หมด ได้ได้ได้
โอ้ถือว่าเป็นบาสามอาชีพเนาะ
ได้ได้
นี่แหละ
แต่ยังอ่อนอยู่นะฝันผมผัดสองเล่ม
ครับ อ๋อยังอ่อนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อที่สุดมันโตเขาเนาะ
มันรุ่นเดียวกับไอ้นู่นอ่ะ
ไอ้ตัวโน้นใช่ไหม
รุ่นเดียวกับไอ้เช็คบินน่ะ
เช็คบินเลยเนาะแต่โตแล้วเป็นกลายเป็นจะเป็นรุ่นกลางไปเลยเนาะ
นี่มันมาเท่ายายไฟพวกนี้เลยเนี่ย ยายไฟกุลาเลย
นะครับเนี่ยกำไรใหญ่เนี่ยต่อไปกุลานะครับเนี่ย
นี่ กุลานี่ลองอาชีพ
นี่ลองอาชีพเลยนะครับเนี่ยเป็นวัวบางกุลานะที่นั่งคุยกันนะเนาะ
บาลองอาชีพเลย บางกุลา หาดเจ้าสำราญนะ
หาดเจ้านี่ได้มานานยัง
นี่ ตัวนี้ก็3 ปีแล้วมั้งเนี่ยจะเข้า3
3 ปีแล้วใช่ไหม
ปีแล้วเนี่ย
เหรอ
อยู่กับผมเนี่ย3 ปี2 ปีกว่าแล้วอะ
เป็นไงบ่าลองนี่กี่ไฟแล้ว ลองอาชีพเนี่ย
ผมทำลองลานจริงมา เอ้ยหลายไฟอยู่นะ มีมาแพ้ไฟ ล่าสุดอะ มันผูกบ่อยเกิน
ถูกบ่อยเกิน
ผูกบ่อยเกิน
ลงหนักหนักเกินนะพวกไง
ลาเจอวัวใหญ่อะ
อ๋อมันลาใช่ไหมอ๋อ
ไปเจอวัวรุ่นเนี้ยรุ่นไอ้ขุนพันเนี่ย
อ๋อ รุ่นในขุนพันธ์นี่เหรอ
มาทับผมไอ้ อะไรไอ้ยอดอะไรตัวเขาย้อยอะ
อืม
วัวใหญ่ตัวเก่งเขาอะไม่เคยแพ้ใครแต่เกือบแพ้ผม
อืม อืม เกือบ
แต่ว่าผมแพ้มา
แพ้เขาเนาะถึง
ยอม
พวกไงเรากระดูกอ่อนกว่าเขาพวกไง
โอ้ วัวรุ่นมันคนละรุ่น
คนละกระดูกอ่ะ
คนละกระดูกสู้ไม่ได้
อืม
ต้องยอมเขา
อืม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 
ก็ใช้การได้ตัวนี้ถ้ารุ่นเดียวกันไม่ต้องกลัวเนี่ย
โอเค ตักรุ่นเดียวกันก็สู้กันเลยใช่ไหม
สู้เลย
ลองอาชีพอ่ะ
นี่
นี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็สร้างชื่อเสียงมาบาสาม
นี่ อันนี้ภาษาไอ้อะไรนะ
ไอ้ปิง
ปิงนะนี่ปิงเป็นวัวพม่าเนาะที่นั่งคุยกันเนาะ
ไอ้ลูกปิง เชื้อสายพม่า
เชื้อสายพม่าก็ไปกันหลายมือกันเนาะมาอยู่ที่นี่นานยังเนี่ย
ก็ ปี ปีได้แล้วมั้งเนี่ย
อยู่ที่นี่ปีแล้วใช่ไหม
น่าจะได้ปีแล้วเนี่ย ใกล้เคียงปีแล้วเนี่ยประมาณนี้แหละ
เป็นไงเขาถนัดบาไหนตัวนี้ทีเละ
บาสามนะที่ผมซื้อมาผมจะเอามาทำบาสามอาชีพ
บาไปเจอยังไงไอ้ปิงเนี่ย
ก็เพื่อนกันอยู่ที่โพลาม
โพลาม
พวกกันคือไอ เราขาดบาสามอยู่กับทีมงานในเขาหลวงนะ
อืม
ไอทีมงานใน
ครับครับครับ
ไอเขาตะเขาอะ
ครับครับ
หาบาสามกันผมก็เลยโทรให้เพื่อนเอามาลองมาทำดู
อื
มาทำแล้วก็ร้านซ้อมผมก็มันก็ใช้ได้ตวงนะ
ม เออ เออ
เลยแล้วอยู่ๆมาผมก็เลยซื้อมา
ซื้อมาเลย
ผมซื้อมา 60,000
อืม 60,000ก็เอาได้เงินนะ
ผมซื้อ60,000
เออพอได้เหมือนกันราคาเนี่ย อืม
แล้วผมก็ไปทำสามให้ไอ้ดางลูกปืน
อ๋อ
ทำสามให้ไอ้ดางลูกปืนสามไฟชนะมา
ชนะมา
ไฟล่าสุดเนี่ยดัง
ดังใช่ไหม
ไฟล่าสุดที่บ้านครู
ดังเลยใช่ไหม
ดัง
ดังบาสามเนี่ย
ใช่
สไตล์การวิ่งเขาเป็นไงที่ว่าชอบมากเนี่ย
ฮะ
สไตล์การวิ่งของเขาเป็นไงสไตล์การวิ่งเขาอะ
มันวิ่งมันเกวัวดีอะ
เจวัวดี
พอนอกขึ้นมามันทำสามพอนอกขึ้นมามันวิ่งไปกันเลย
เลิกกันเลยใช่ไหมอู้
ผมขึ้นไปกันไว้เลยอะ
โอ้เนาะ
มันวิ่งขึ้นไปบังไว้ไม่ให้
ไม่ขึ้นเลยเพื่อนไง
นอกลุยอะ ไม่ให้ขึ้นอะเนี่ย
อืม
ไอ้ดังลูกปืนไอ้นี่ทำสามมาให้สามไฟไม่เคยแพ้ใครดังลูกปืน
โอ้เนาะ
ดังลูกปืนเขาก็เขา
สามไฟต์ประกบกันไม่เคยแพ้เลยอ่ะเพื่อนไง
ไม่เคยแพ้ ไฟล่าสุดที่มันทำที่มันเก่งเนี่ย ไอ้ดังลูกปืนก็เป็นรองเยอะ
เหรอ
เป็นรองพวกเนื้อมาทับอะ
ครับครับครับ
นอกเขาต้องเก่งอะ
อืม
นอกเป็นต่อตลอดอะ
อืม
แต่ว่า ไอ้ดาวลูกปืนก็ชนะไป
ชนะไป
ไอ้นี่ทำสามให้
โอ้เนี่ยครับวัวพม่านะครับวัวพม่า
พ วกมา ถามซื้อกันหลายคนเนี่ย
เหรอ อืม
แต่ไม่ราคาไม่ตรงกัน
ราคาเท่าไหร่ที่จะเปิดไปนะบอกได้ไหม
ผมเอา200,000
200,000
เขาให้ผม150,000
ถ้ามีคนให้200,000เนี่ยขายไหมเนี่ย
ขาย
ขายเลยเนาะ อ๋อนะครับถ้ามี ท่านใดที่เห็นนะอยากได้ไอ้ปิงไปอยู่ในทีมงานเขาบาสามอาชีพนะพวกไงเนาะ
บาสามอาชีพ
ก็มา
แต่ร้านซ้อมบาลองเก่งนะผมว่า
บาลองก็ได้ใช่ไหม
แต่ร้านจริงผมยังไม่เคยทำไง
เออได้ละบาลอง
บาลองผมซ้อมเก่งไง
ซ้อมดีเลยใช่ไหม
ดี
นะครับ
บานอกก็ผูกได้
นะครับทีมงานโบราณทีมงานไหนที่สนใจก็ติดต่อที่น้อยนะครับที่บ้านโป่งวิเชียรได้เลย่
นี โพน้อย
นะครับนี่โพน้อยนะครับ
นี่ลูกเมืองการเหมือนกัน
นี่รวมการนี่ก็
นี่ก็เชื้อสายพม่าเหมือนกัน
พม่าเหมือนกันเหรอเนี่ย
พม่าเหมือนกัน
ได้มานานเนี่ย
ตัวนี้ก็2 ปีกว่าเหมือนกัน
โพน้อยมาพร้อมกันกับไอ้พม่าตัวนั้นไหมไอ้ปิงไหมมาก่อน
มาก่อนนี่ไอ้นี่มาก่อน
มาก่อนเนี่ยนะ มาก่อนเนาะ
ไอ้นี่ผมซื้อมาผมก็ เลี้ยงไม่ถึงเดือนผมก็ไปผูกนอกเลย98 รอบชนะมาเนี่ย
บาไหนนะ
บานอก
บานอกใช่ไหม
นี่นอกอาชีพ
มีนอกอาชีพเลยใช่ไหมตัวนี้
นี่นอกอาชีพเลยเนี่ย
นี่แหละครับนอกอาชีพครับโผน้อยนะครับเนี่ยวัวเมืองกาญเนาะ
วงการ
วัวกี่ไฟแล้วนอกอาชีพเนี่ย
ผมก็น่ะชนะไฟนั้นแล้วไฟหลังนี่ ตั้งแต่ผูกมาผมไปผูกอีกทีหนึ่ง หลานหัวหน้ามั้ง ก็กี่รอบไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่ายอมเข้ามา เพราะวัวมันไม่ได้ออกเลยอ่ะ
อืม ครับครับครับ
เราก็ไม่มีวัวผูกก็เลยเอามาไปผูกแต่มันไม่ได้หมดหรอก
อืม ครับครับ
ก็เลยยอมมา
อืมอืมอืมก็ผูกไม่กี่ไฟต์นะบานอกเนาะ
ใช่ผูกไม่กี่ไฟ
อืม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  ก็ตอนนี้เป็นไงบ้างสดไหมพอลง
ก็ได้อยู่ได้อยู่
พอผอมลงกันเนาะ
พร้อมลงอ่ะ
ผอมลงนะ
รอสนามอย่างเดียว
รอสนามอย่างเดียวเปิดเมื่อไหร่ก็เจอกันนะเนาะ
เปิดเมื่อไรได้ก็สนุกแน่นอน
นี่ ครับนี่วัวรุ่นเล็กนะนี่เนาะ
นี่ ไอ้นี่เล็กพวกนี้เล็ก
นี่รุ่นเล็กนี่ชื่ออะไรครับตัวนี้
ไอ้นี่ไอ้เช็คบิน
นี่เช็คบินนะครับเนี่ยเป็นวัวที่ไหนเนี่ยวัวจากไหนลูกเกิดเขาอะ
ลูกเมืองการ
ลูกเมืองกาญกันเนาะ
ลูกเมืองการ
นี่ก็ได้มานานยัง
ตัวนี้ก็2 ปีแล้วเนี่ย
2 ปีเนาะ
2 ปีแล้ว
ก็ได้ตั้งแต่ตัวเล็กไปเลยเนาะรุ่นจิ๋วเลยเนาะ
ใช่รุ่นพวกนี้ รุ่นจิ้วๆอะ
เป็นไงบ่าไหนตัวเนี้ย
บาลองถนัดบาลอง
บ่าลองถนัดเลย
บาลองอาชีพเลย
ลองอาชีพเลยเนาะ
คือ
กี่ไฟแล้วรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กเนี่ยลงกี่ไฟแล้วสนามจริงนะ
ทำ 4 ไฟ
เป็นไง
ไม่แพ้
เฮ้ย
เนี่ย ไฟที่ตึกนกเป็นรอง 3-1
อือ
ก็9 รอบหรือ10 รอบนี่แหละ
อือ
นอกตัวนั้นเขาบอกว่ายังไม่เคยแพ้ใครเลย8 ไฟ
อือ
มาแพ้นี่ไฟแรก
โอ้
เนี่ย นอนเลย
แพ้ นอนเลยใช่ไหม
นอนเลย
โอ้แพ้เช็คบินนะโอ้โห
เนี่ยเช็คบิน
โอ้ถือว่าเป็นวัวดาวรุ่งตัวหนึ่งเนาะ
ดาวรุ่งตวงนะครับตอนนี้
ดาวรุ่งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเช็คบินเนี่ยวัวจากเมืองกาญนะครับเนี่ย ลูกเกิดเมืองกาญ
ผมว่าบาลองเก่งตวง
ว่ามีคนมองไหมเนี่ย
ไอ้
คิดว่าจะขายไหมยังไงแล้วแต่
จะตรงกันขายหมดทุกตัว
ตรงกันขายหมดเนาะ
ตรงกันขายทุกตัว
ตรงกันขายทุกตัวเนาะ
ขายทุกตัว
ก็ถือว่ามีผลงานนะผลงานดีเลยสี่ไฟต์นะครับบาลอง
มีผลงาน ครับ
นี่ตัวหนึ่งชื่ออะไรตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ไอ้คอง
ไอ้ของนะวัวที่ไหนนะ
ตัวมาจากลาดลีอ่ะ
ลาดลีนะวัวลาดลี ได้มานานยัง
ไอ้นี่ก็ปีฟ้าแล้วเนี่ย
ปีกว่านะมาอยู่นี่ปีกว่าลงไปกี่ครั้งละ
ปีฟ้าแล้ว ลานจริงยังเลย
แต่ซ้อมนี่ดีเลย
ซ้อมดี
ลานจริงนี่วางไม่ได้วางคานวางอะไรเลยใช่ไหม
ก็หวังนะขานก็ใส่ได้นะ
ไม่สนามจริงอ่ะเราวางคานวางอะไรไหม
อ๋อวางลานจริงไปใส่ขานมาใส่ขานแต่ยังไม่ได้ทำนอกทำรองไง
อ๋อไปใส่คานใช่ไหม ไม่ ทำลองแต่คานนี่วางประจำเลย
ใช่ใช่
เขาอยู่บ่าไหนเนี่ย
มัน
คานเนี่ยแล้วแต่
ทำ 5ทำ6ได้หมด
แล้วแต่นะแล้วแต่จะจัดเข้าไป
แล้วแต่ใช่
ไอ้คองก็แต่พูดถึงถ้าชอบจริงๆจะเอาลงบ่าไหนที่ตั้งใจจริงๆ
บานอกครับบานอก
บ่านอกเลยเนาะ
บานอก
บ่านอกแล้วเจอกันแน่นอน
ก็เนี่ยเดี๋ยวถ้าว่ามีสนามแรกที่เชิญวัวรุ่นนี้
ที่เปิดนะไปเลย
ได้เห็นตัวนี้ผูกนอกแน่นอน
ได้เห็นตัวนี้แน่นอนเลย
เนี่ย
นี่เรียกรุ่นเล็กเนาะ
รุ่นเล็กวัวเล็ก
รุ่นเล็กรุ่นเล็กเนาะ
ครับครับผม
รุ่นเล็กเจอกันนะครับตัวเนี้ยไอ้คอง นี่ก็เป็นวั
นี่วัวจิ๋ว4ตัว
วจิ๋วพวกนี้ลงสนามจริงยังพวกนี้3-4 ตัวเนี่ย
ยังเลยครับไอ้ใจนี่ลานจริงเจ้าของเดิม
ของเดิม
เจ้าของเดิม
เอาลงมาแล้วเนาะ
ลงแล้ว เก่งบานอกครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
ตัวนี้ไอ้เอ็ก
ไอเอ็กนะ ไอเอ็กเนี่ยบานอกจริงบานอกเนาะ
เก่งบานอก
อยู่กับเขาเนี่ย
อยู่กับเขานะแต่อยู่กับเรายังเพราะว่าเพิ่งมาอยู่
ยังเพิ่งมาอยู่
ยัง
นานยังเพิ่งมาอยู่เนี่ย
อยู่ได้อาทิตย์ไง
อ๋อเพิ่งมาเนี่ย
ครับเพิ่งมา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
โอ้
30,000
30,000ซื้อมา30,000เนาะ
ครับเพิ่งมาอยู่
โอ้ นะครับนี่ก็ถือว่าเป็น วัวลานของน้อยนะครับบ้านโป่งวิเชียร
แต่ไอ้พวกนี้จิ้วๆนี่พวกนี้
นี่ เพิ่งได้มาใช่ไหมเนี่ย
นี่ก็ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ออกลานจริงลานซ้อม ผูกนอกได้หมด
หมูนอนได้หมดเนาะ
เนี่ยสองตัวเนี่ย
ซ้อมพร้อมมัน
ตัวนี้ซื้อมาจากไอ้บอพลอยเมืองการ
นี่บอกพลอยเนาะ
ไอ้นี่ลูกเกิดเขาย้อย
นี่ลูกเกิดเขาย้อย
คอกตะแมวเนี่ย
แถวแมวใช่ไหม
ตัวนี้
ก็ซ้อมในที่นะพวกนี้เนาะ
ครับ
ถ้าลงก็ไปลงรุ่นจิ๋วจนรุ่นจิ๋วสองตัวรุ่นจิ๋ว
รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋วนี่ ออกสนามจริงได้แล้วเนี่ย
สามจริงได้เลยพร้อมลงอ่ะพวกไงนี่จิ๋ว
นี่จิ๋ว
จิ๋ว
นี่ผมเพิ่งเอามา
นี่เพิ่งมาเหมือนกันใช่ไหมตัวนี้
ไอ้นี่มาจากชะอำลูกเกิดชะอำ
ครับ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 นี่ก็ประมาณนี้เนาะวัวลาน
ครับผม
ของ น้อยที่อยู่ที่บ้านนี่ตรงนี้นะครับบ้านผงวิเชียรตรงนี้นะครับ ครับครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็ จะให้ไปชมอีกชุดหนึ่งเนาะ
จุดนึงครับ
ทีมงานสามัคคีขยี้ใบซึ่งอยู่ที่ไหนนะ
ครับผม วังสอท่าตะเคาะ
วังซอท่าตะเคอเนาะ
ครับผม
ครับชุดนั้นก็มีประมาณกี่ตัวชุดนั้น
มันก็ น่าจะ20-30 ตัวนะ
20-30 ตัวเนาะ
มันไม่แน่ใจว่าจะเอาออกมาหมดเปล่าแค่นั้นแหละ
เยอะ นั่นแหละแต่เยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะ
วัวเยอะวัวเยอะแต่นี่ว่า
เขาจะออกมาชมให้ชมเท่าไหร่เท่านั้นแหละ
ใช่ใช่
ครับ ครับก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมอยู่ที่โน้น ที่ท่าตะเคอต่อนะครับท่านผู้ชมครับครับประมาณนี้นะครับ